รายการ Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดซีซั่นที่ 2 เป็นรายการที่มีคำบรรยายแทนเสียง
เธอเชื่อไหมว่าโลกนั้นสวยได้กว่านี้ สิ่งดีๆอาจเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร แค่หยิบยื่นหัวใจเรานั้นมาแบ่งปัน จากหนึ่งเป็น10เป็นร้อยค่อยรวมเป็นหมื่นเป็นล้าน เพราะทุกความรักจะผลักดันให้โลกหมุนไป ด้วยใจเพียงดวงเล็กๆ แต่พลังฉันยิ่งใหญ่ Spirit of mind พลังใจไร้ขีด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดซีซั่นที่ 2 รายการที่จะแสดงให้คุณผู้ชมรู้ว่าทุกกำลังใจ สามารถสร้างพลังและบันดาลสิ่งดีๆ ให้เกิดกับสังคม ตัวเองและคนรอบข้างได้เสมอค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครหรือเป็นอะไร เราจะมาร่วมสร้างหัวใจที่เข้มแข็ง เพื่อเพิ่มพลังใจให้กับทุกคนร่วมกันค่ะ เรายังได้รับความร่วมมือจากสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย สมาคมเพื่อคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย สมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย สำนักงานกสทช True Vision และมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางไปที่จังหวัดชลบุรี เพื่อไปดูชมรมที่ถูกจัดตั้งขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือและฝึกอาชีพให้กับบุคคลออทิสติก ทั้งการฟื้นฟูพัฒนาทักษะทางด้านต่างๆ จนถึงการฝึกอาชีพ ตามน้องไอซ์สารวัตรไปชมพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมและพี่เชอรี่ด้วยนะครับ วันนี้พี่เชอรี่ให้ไอซ์มาที่จังหวัดชลบุรี ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองครับ เห็นว่าที่นี่มีศูนย์ส่งเสริมทักษะที่เกิดจากความต้องการของผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเป็นบุคคลออทิสติก แล้วอยากจะหาวิธีในการฝึกฝนทักษะที่เป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตให้กับน้องๆ โดยเฉพาะเลยครับ เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่เราจะได้มาเรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นแนวคิดและวิธีการฝึกฝน เดี๋ยวลองไปชมกันครับว่าที่นี่จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามไอซ์ไปพบกับพี่อาริยากันครับ
พี่อารยาสวัสดีคร
ค่ะสัวัสดีค่ะ
บ พี่อารยาครับถามก่อนเลยครับว่าที่นี่นี่เกิดขึ้นมาได้ไงครับชมรมแห่งนี้
ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เกิดจากการรวมตัวผู้ปกครองที่ทำเป็นชมรมก่อนนะคะตั้งแต่ปี
ครับ
2547อะค่ะ
อืม
แล้วเราก็ทำเป็นโครงการปีละ1โครงการนะคะ ได้รับเงินสนับสนุนจากกองทุนคนพิการกับกองทุนของสปสช.ค่ะ
อ
แล้วเมื่อืปี
ม
2554 เนี่ย
ครับ
เราก็เปิดเป็นศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกขึ้นนะคะ
ควบคู่กับชมรมไปด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คืองานชมรมเนี่ยเป็นเหมือนกับเป็นแม่ แล้วก็ศูนย์เนี่ยเป็นลูก
ครับ
ค่ะ
ที่นี่ทั้งชมรมแล้วก็ศูนย์ส่งเสริมทักษะเนี่ย
ค่ะ
มีการฝึกอะไรให้กับน้องๆบ้างอะครับ
ช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าก็จะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูเนาะกล้ามเนื้อมัดเล็ก
อืม
มัดใหญ่ แล้วก็ทักษะชีวิตค่ะในช่วงบ่ายเนี่ยเราก็จะเป็นเรื่องของการฝึกอาชีพในส่วนของเด็กโตนะคะส่วนเด็กเล็กเนี่ยเราก็ยังมีเรื่องของการฟื้นฟูอยู่
ครับ ครับ
แต่ว่าเป็นการจัดเดี่ยว1 ต่อ 1 เป็นกิจกรรมที่
อื ก็คือแยกเป็นอายุด้วยเป็นช่วงวัยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นเคส ใช่ค่ะ เป็นเราแยกเป็นอายุพัฒนาการของสมองของเด็ก
ในทุกๆวันที่บอกว่า4วันมีการฝึกให้น้องๆเราฝึกเหมือนกันหมดเลยเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยเราจะมีการทำ IEP นะคะ ก็คือทำแผนของเด็กจะเป็นกลุ่มหรือว่ารายบุคคล
ครับ
เราก็จะมีการทำแล้วเราก็เรามีนักกิจกรรมบำบัดเข้ามาดูให้เรานะคะ
ครับ
นักแก้ไขการพูดมาเดือนละครั้ง ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยก็จะมาประเมินให้เราว่าเด็กคนนี้ควรจะต้องฝึกอะไรเพิ่มไว้
อืม อย่างข้างหลังที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือน้องๆฝึกอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังฟื้นฟูเรื่องการอาบน้ำนะคะ อาบน้ำ
คือสอนอาบน้ำให้กับเขาใช่ไหมครับ
ให้สะอาดใช่ค่ะ ทุกขั้นตอนเพราะเด็กเราเนี่ยถ้าเราไม่สอนเนี่ยเขาจะคิดไม่ได้เองต้องสอนทุกขั้นตอน
อืม
ค่ะ
สอนยากไหมครับกว่าจะเด็กเขาจะทำได้
ตรงนี้เราทำแผนไว้50 ครั้ง
50ครั้งที่เราจะสอนเขาแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ฝึก50ครั้ง
ค่ะ
ถามว่าต่อ1ครั้งเนี่ยเราใช้เวลานานไหมครับ
1 ชั่วโมง
1ชั่วโมงเหมือนเข้าเรียนอย่างนั้นใช่ไหมแล้วเราก็มีการเปลี่ยนฐานเหรอครับเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือบางทีเราดูว่าเด็กเบื่อเนี่ยเราก็เหมือนเราบอกว่าช่วงนี้โฆษณาเราก็จะเอาพวกเพลงอะไรอย่างเงี้ยมาให้เขารีแลกซ์นิดนึงแล้วก็กลับไปใหม่อย่างเงี้ย
อ๋ อ อ๋อ ก็คือมีการสันทนาการไปด้วยนันทนาการไป่ด้วยโอ้โฮ
ใช ใช่ค่ะไม่งั้นเด็กเบื่อค่ะ
นอกจากนี้เห็นเมื่อกี้บอกว่ามีเด็กเล็กด้วยยังมีส่วนอื่นๆด้านในอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราจะมีในเรื่องของการฟื้นฟูเด็กเล็กซึ่งอยู่ทางนู้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันไหมคะ
โอ้ได้เลยครับยินดีเลยครับงั้นพาไปหน่อยนะครับ
กัน ค่ะยินดีค่ะค่ะ
ไปกันเลยครับ พี่อาริยาครับแล้วในส่วนตรงนี้น้องๆกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะกำลังฟื้นฟูในส่วนของการนวดนะคะ เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
อืม
เพื่อให้น้องเขาผ่อนคลาย
ครับ
แล้วบางคนเนี่ยจะมีเส้นที่ตึงมาก ถ้าได้นวดเนี่ยจะทำให้เขาหลับดี
อืม
แล้วเขาจะร่วมกิจกรรมในกิจกรรมต่อๆไปของวันเนี้ยได้ดีอะค่ะ
อ๋อคือเรานวดให้กับน้องๆเป็นการผ่อนคลายอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือกลุ่มแกนนำเนี่ยเราก็จะมีโครงการที่ว่าอบรมนวดบำบัดมา ก็จะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนวดเนี่ยมาสอนให้เรา
ครับ อืม
แล้วก็เอามาทำให้น้องอีกทีนึง
กี่นาทีครับที่ใช้ต่อ1 วัน
ที่เราทำประมาณอย่าง 20 นาทีอะค่ะ
ประมาณ20นาทีโอ้โฮ
ค่ะ
อันนี้ก็คือนอกจากเรื่องการผ่อนคลายยังฝึกอะไรให้กับน้องๆอีกเปล่าครับ
ค่ะก็เดี๋ยวพอจบจากกิจกรรมนวดแล้วนะคะน้องๆก็จะทำกิจกรรมวงกลมนะคะเพื่อให้เด็กรุ่นเนี้ยปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันเนี่ยเขายังไม่มีนั้นก็จะมาทำกิจกรรมวงกลมส่งเทียนเพื่อให้น้องมองตากันนะคะแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
ครับ อืม อืม เหมือนให้ได้รู้จักกันได้อ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีกิจกรรมส่งบอลเพื่อพัฒนาสมองซีกซ้ายซีกขวาให้น้องๆ
โอ้โฮ
แล้วก็เรื่องของสมาธิด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ฝึก50ครั้งเหมือนกันเปล่าครับอย่างเงี้ย
อันเนี้ย
<chuckles>
ในส่วนของเด็กเล็กเนี่ย50 ครั้งบางครั้งยังไม่ได้ เพราะว่าพัฒนาการเขาจะ
โอ้โฮ
เท่ากับเด็กเล็กมากค่ะเด็กพวกนี้จะพัฒนาการนี้ไม่เกิน3 ขวบ
เด็กๆตรงนี้อายุส่วนใหญ่เท่าไหร่ครับตรงนี้ที่นอน
อยู่ที่อย่างน้องเนี่ย10 ขวบแล้วน้องต้นเนี่ยค่ะใส่กางเกงสีฟ้าเนี่ย 10 ขวบแล้วแต่ว่าเขามาเราช้าเกินไปแล้วเขาไม่เคยฝึกที่ไหนมาก่อนเขามาเมื่อปีที่แล้วเองเพราะฉะนั้น
อ๋อ ครับ อืม
เขาจะเหมือนกับจะกระตุ้นเขาได้ช้ามากในทุกๆด้านเลยอะ
อ๋อ อันนี้ก็คือเหมือนว่าเราต้องเป็นการฝึกไปเรื่อยๆใช่ไหมครับให้กับน้องๆ
ค่ะแล้วก็ดูพัฒนาการเด็กพอถึงเดือนหนึ่งนักกิจกรรมก็จะมาดูให้เราว่าโอเคทักษะเนี้ยมันผ่านหรือยังถ้ายังไม่ผ่านเราก็ต้องฝึกต่อแต่ถ้าผ่านเราก็จะเปลี่ยนเป็นทักษะต่อไป
อืม ในส่วนอื่นๆยังมีอีกไหมครับที่จะฝึกให้กับน้อง
มีใน ค่ะอันนี้เป็นส่วนของเด็กเล็กอะนะคะพัฒนาการเด็กเล็กแล้วในส่วนของเด็กโตซึ่งอยู่ทางขวามือเราอะนะคะ
ครับ ที่ว่าอาบน้ำเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ การในส่วนของเด็กโตเนี่ยเราก็จะมีอาบน้ำปูที่นอนแล้วก็ใส่เสื้อผ้าอย่างถูกต้องแล้วก็จะมีเรื่องของการทำอาหารด้วยนะคะ
อืม ส่วนใหญ่เด็กโตจะเป็นการฝึกเหมือนแบบ
เป็นทักษะชีวิตค่ะ
ให้เขาออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้ใช่ไหมครับ
ใช้ชีวิตได้แล้วก็ที่เรากังวลมากเลยคือว่าเราต้องการให้ลูกๆเราเนี่ยช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดเพราะว่าเวลาพ่อแม่ไม่อยู่เนี่ยเขาจะได้พึ่งพาคนอื่นน้อยที่สุดแม่ทุกคน
ครับ เป็นยังไงบ้างครับหลังจากการฝึกไปให้กับน้องๆแล้วผลตอบรับเป็นยังไงบ้างหลังจากที่
ผลตอบรับหมายถึงว่าทางผู้ปกครอ
ทางด้าน ของผู้ปกครองเงี้ยครับ
งก็เหมือนกับว่าดีใจอย่างมีแม่บางคนหนึ่งมีแม่อยู่คนหนึ่งอายุ 25เพิ่งมากับเราเพิ่งมาหาเราเนี่ยเพิ่งเจอเราเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วแล้วเขามาแล้วเราบอกว่าเรารับเขาน้ำตาไหลเลย
ครับ
เขาบอกโอ้มันมีแล้วที่รับลูกเขามาเข้ามาฝึก
อันนี้คือเป็นผลตอบรับที่ได้จากผู้ปกครองใช่ไหมครับถ้าผลตอบรับจากของตัวพี่อารยาเองที่มองน้องๆที่เข้ามาฝึกที่นี่แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ เวลาด้วยความเป็นคือมีลูกเป็นออทิสติกคือลูกพี่อะนะซ้ำซ้อนเป็นหูพิการแล้วก็ออทิสติกซ้ำซ้อนแล้วพี่อะเสียเงินฝึกลูกมาตั้งแต่เล็ก
ครับ
แล้วตอนนี้ลูกพี่อะโตแล้วพี่ก็มีความภาคภูมิใจมากเลยที่เปิดตรงเนี้ยแล้วเราเห็นลูกๆเราดีขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ย
อืม อืม
มันเป็นความสุขที่มัน บอกใครไม่ได้ไม่ต้องหาซื้อด้วยเงินแต่ว่ามันได้มาด้วยแรงกายแรงใจที่เราอยากจะทำตรงเนี้ยค่ะ
เธอเชื่อไหมว่าโลกนั้นสวยได้กว่านี้ สิ่งดีๆอาจเริ่มที่เราไม่ใช่ใคร แค่หยิบยื่นหัวใจเรานั้นมาแบ่งปัน จากหนึ่งเป็น10เป็นร้อยค่อยรวมเป็นหมื่นเป็นล้าน เพราะทุกความรักจะผลักดันให้โลกหมุนไปด้วยใจเพียงดวงเล็กๆแต่พลังช่างยิ่งใหญ่ Spirit of mind พลังใจไร้ขีด
ครับพี่อริยาครับตรงนี้น้องๆฝึกอะไรกันอยู่ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะน้องๆกำลังฝึกในเรื่องของการใช้เงินซื้อสิ่งของนะคะเริ่มจาก5บาท10บาท100
อืม
500จนถึง 1,000
ทุกๆแสดงว่าทุกๆเงินเลยของประเทศไทยเรา
ใช่ค่ะทุกใช่ค่ะใช่
ก็คือมีการสอนให้กับน้องๆทั้งหมด
ใช่ค่ะ
เขาใช้เป็นจริงๆไหมครับ
เอ
ยากไหม
ยากมากค่ะเรื่องการใช้เงินนี่บอกได้เลยว่ายากมากเราฝึกเขามานี่เป็นร้อยครั้งแล้วค่ะ
โอ้โฮ
ตอนนี้ที่แม่นเด็กเด็กที่แม่นจริงๆคือแบงค์20
อ
เพราะส่วนใหญ่อะนะคะคุณแม่ก็จะให้น้องเนี่ยถือเงินแค่แบงค์20แล้วไปซื้อของนอกนั้นคุณแม่ส่วนใหญ่จะไม่ไว้ใจให้น้องเขาใช้อะค่ะ
ืม อืม
ทำให้น้องเขา เข้าใจความหมายของมันหรือว่าจำนวนของมันยาก
บางทีเขาคุ้นชินกับการใช้แบงค์20เขาก็จะรู้ว่าอ๋อนี่แบงค์ที่ได้มาน่าจะเป็นแบงค์20อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่อาค่ะค่ะ
ครับพี่อารยาครับหลังจากที่เราสอนการใช้เงินให้กับน้องๆแล้วกิจกรรมต่อไปเราสอนอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนอกจากอาบน้ำเนาะเมื่อเช้าเรื่องการใช้เงินต่อไปก็จะเป็นใส่เสื้อผ้าแล้วก็จัดเก็บที่นอน
อืมก็คือส่วนใหญ่เป็นการทักษะชีวิต
ค่ะ การใช้ใช่ใช่ทักษะการใช้ชีวิต
อืม แต่แสดงว่ากิจกรรมแต่ละกิจกรรมอาจารย์ที่สอนก็ต้องมีเทคนิคในการสอน
อาค่ะเราใช้เทคนิคโดยการทำเป็นนิทานแต่ละคน
มากๆใช่ไหมครับ อืม
จะเป็นนิทานเลยค่ะนิทานของน้องแต่ละคนเนี่ยว่าอย่างเช่น ใส่เสื้อผ้าก็จะเป็นเรื่อง น้องแบงค์ใส่เสื้อผ้าถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เก็บที่นอนก็คือสมมุติเซฟอะเซฟเก่งมากเก็บที่นอนได้อย่างถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นชื่อเขาเลยแล้วก็จะเป็นหน้าของน้องเขาเลยที่อยู่ในนิทานอันนั้นนะคะอันนี้คือเทคนิคที่เราเอามาใช้
อืม
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสิ่งที่เราทำเป็นอัตโนมัติ อย่างการอาบน้ำ การเดิน หรือแม้กระทั่งการหยิบจับใช้จ่ายเงินด้วยแบงก์ต่างๆ จะเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการฝึกฝนให้กับบุคคลออทิสติกมากกว่า 50 ครั้ง หรืออาจเป็นร้อยๆครั้งก็ได้นะครับ แต่ไอเชื่อว่าจะต้องฝึกต้องทำซ้ำอีกกี่รอบ ผู้ปกครองและอาสาสมัครก็ยินดีและเต็มใจที่จะฝึกฝนให้กับน้องๆ จนกว่าจะสามารถทำได้เองเป็นความเคยชินครับ คุณผู้ชมครับ ช่วงแรกเราดูเรื่องการฝึกทักษะชีวิตไปแล้ว เดี๋ยวกลับไปพบกับพี่เชอรี่ในสตูดิโอ แล้วกลับมาติดตามกันต่อครับ
คุณผู้ชมคะ เราเห็นถึงการช่วยเหลือดูแลน้องๆออทิสติก ในส่วนของการฟื้นฟูพัฒนาการ ทักษะในด้านต่างๆ เริ่มตั้งแต่ขั้นพื้นฐานไปจนถึงการดูแลตัวเองในเบื้องต้นเลยค่ะเชอรี่ก็ต้องขอบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ นั่นก็คงเป็นเพราะความตั้งใจ และใส่ใจทุกรายละเอียดของการฝึกแต่ละขั้นตอนนั่นเอง แต่อย่างที่บอกไปว่าที่ชมรมแห่งนี้ยังมีการฝึกอาชีพให้กับน้องๆออทิสติกอีกด้วยค่ะ และที่สำคัญมีด้วยกันหลากหลายอาชีพเลย เชื่อว่าตอนนี้คุณผู้ชมต้องอยากชมการฝึกอาชีพของน้องๆแล้วแน่นอน ถ้าอย่างนั้นกลับไปพบกับน้องไอซ์กันต่อเลยค่ะ
ใช่แล้วครับพี่เชอรี่ ที่นี่ยังมีการฝึกอาชีพให้กับบุคคลออทิสติกด้วย จากเท่าที่ไอซ์เห็นนะครับ มีทั้งการทำอาสนะรองนั่ง ทำริบบิ้นที่ใช้ร้อยพวงมาลัย เดี๋ยวเราลองไปดูกันต่อครับว่า แต่ละอย่างใช้เวลาในการฝึกฝนให้กับน้องๆ มากน้อยแค่ไหนครับ
โอ้โฮ ตรงนี้คือน้องๆกำลังฝึกอาชีพกันอยู่เลยใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ส่วนของการฝึกอาชีพตรงนี้น้องๆฝึกอาชีพอะไรบ้างครับ
ช่วงนี้อะนะคะช่วงนี้จะมีออเดอร์ในเรื่องของพวงมาลัยเป็นสายพวงมาลัยอะค่ะแล้วก็ไปต่อกับดอกไม้สดที่ขายตามสี่แยกไฟแดงอะค่ะ
อืม คือเราทำสายนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้เราก็ส่งให้ร้านที่ทำพวงมาลัยอีกทีหนึ่ง
แล้วก็ อ๋อ ครับ
นะคะ
ราคาเป็นไงครับเนี่ย
ก็ ตรงนี้เอาจริงๆก็คือเราคิดฝึกน้องๆเนาะเรื่องสมาธิเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตากับมือนะคะแล้วก็มีต้องใช้สมองซีกซ้ายซีกขวานะคะแต่จริงๆแล้วตัวเนี้ยคืออันละ50
ครับ
ตังค์ค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นรายได้เสริมเหมือนว่าจริงๆแล้วก็คือตั้งใจอยากจะฝึกน้องๆใช่ไหมครับอืม
ใช่ใช่ค่ะคือเน้นฝึกเด็กใช่ ค่ะส่วนในขั้นตอนต่างๆนะคะเดี๋ยวเชิญแม่พรเพ็ญนะคะเดี๋ยวแม่พรเพ็ญจะแนะ
อ๋อสวัสดีครับ
ดอกพวงมาลัยนี่มันจะมีเป็น2ชุดเนาะถ้าเป็นเส้นเล็กเนี่ยก็จะเป็นดอกเล็ก
ครับ
จะเป็นดอกเป็นตัวดอกถ้าเป็นเส้นใหญ่อย่างเงี้ยก็เป็นเหมือนตัวสาย
ตัวสายมาอย่างงี้
เส้นใหญ่จะเป็นตัวสายค่ะในส่วนของดอกนี่เราก็จะมีแบบของเราก็จะมีแบบที่เราตัดมาแล้วเนาะค่ะเนี่ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ครับ
มันจะเป็นแบบที่เราทำเป็นดอกนะคะ
ขอดูหน่อยได้ไหมครับ
เป็นพิมพ์อะค่ะเป็นพิมพ์ให้น้อง
ค่ะได้ค่ะเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์
อ๋อ
เหมือนน้องจะต้องมีความคิดรวบยอดด้วยสามารถดึงไปมุมนี้แล้วกลับมามุมนี้แล้วไปมุมนี้คือถ้าเด็กที่ไม่มีความคิดรวบยอดเนี่ยจะทำไม่ได้
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือมีพิมพ์ให้น้องๆด้วย
ค่ะมีพิมพ์
ค่ะ
ฝึกน้องๆนานไหมครับ
ก็อย่างคนนี้ทำดอกเนี่ยประมาณ3เดือนนะคะกว่าจะได้จริงๆ
3เดือนกว่าจะได้ดอกเนี้ยครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
กว่าจะได้1ดอก3เดือนซึ่งตอนแรก
แล้วพอหลังจากนั้นก็สามารถปล่อยเขาทำเองได้เลยไหมครับ
ค่ะ ก็จะทำได้เฉพาะเป็นตัวดอกนะคะยังเข้า
ก็ต้องคอยควบคุม
อืม
ประกอบเป็นสายเป็นอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อะค่ะ
ยังประกอบไม่ได้ น้องคนนี้ก็คือจะทำได้ทุกขั้นตอนน้องอันนี้พี่ซานะคะเขาจะทำดอกได้คือทำทุกขั้นตอนได้จนถึงใช่ค่ะจนถึงประกอบ
ทำได้ทั้งหมดเลยจนเป็นเส้นนี้ใช่ไหมครับอืม
เพราะว่าแต่ละคนนี่ความคิดรอบยอดเขาจะคิดไม่ได้ทั้งหมดเลยอย่างคนเนี้ยก็จะตัดได้แค่เส้นยาวๆอย่างคนเนี้ยก็จะได้เฉพาะดอก
ครับ แล้ว การวัดเส้นหรืออะไรต่างๆนี่คือต้องฝึกเขาด้วยใช่ไหมครับ
ก็จะ
ความ
แล้วมี
วัดเส้นค่ะเรากำหนดความยาวมาแล้วค่ะค่ะแล้วก็มาวัด
ยาว อืมอ๋อคือมีแบบอย่างงี้ให้เลย
ค่ะจะมีแบบให้เราก็จะมีตัดเป็นแบบให้
ให้ตามเท่านี้ใช่ไหมครับ
ค่ะตามเท่านี้เลยค่ะ
ขั้นตอนก็มีเพียงเท่านี้สำหรับการฝึก
ค่ะมีเท่านี้ค่ะ
อ๋อ
แต่ก็ยากมากสำหรับเด็กกลุ่มนี้เนาะ
ค่ะจะยากเริ่มต้นเนาะในส่วนของการเริ่มต้นค่ะแต่ทุกวันนี้น้องทำได้สวยแล้วค่ะ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือสร้างอาชีพได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะตัวนี้สร้างอาชีพได้เลยค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือถ้าเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดก็น้องๆสามารถทำที่บ้านได้
พี่อริยาครับด้านข้างนี่แหละครับที่เห็นทำอยู่คือทำอะไรครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นอาสนะนะคะเดี๋ยวเราไปชมกันข้างๆใกล้ๆเลยนะคะค่ะเรียนเชิญ
อืม ได้ครับผม มาเลยครับ
ดีมากลูกวางค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้นะคะจะเป็นอาสนะสำหรับพระสงฆ์นั่งนะคะ เราตอนนี้ในส่วนของเราจะทำอยู่2แบบ
ครับ
คือรูปอาสนะเหมือนกันแต่ว่า2สีก็คือเป็นอาสนะสำหรับพระสงฆ์และอาสนะสำหรับนั่งสมาธิอะค่ะ
อ
ถ้าเป็นส่วนขืองนั่งสมาธิเราจะใช้สีน้ำเงิน
ม อืมแม่เพนตรงนี้ทำยังไงบ้างครับขั้นตอนของการทำอาสนะ
ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็จะมีเป็นไหมพรมก่อนนะคะก็จะเป็นอันนี้คือแบบที่เราจะพันไหมพรม
ครับ
เราจะมีไหมพรม
เป็นก้อนๆนี้ใช่ไหมครับเป็น
ค่ะเป็นก้อนเนี่ยค่ะเราก็จะเอามาเราก็จะพัน แล้วคือเด็กก็จะได้สมาธิด้วยเพราะว่าพันต้องพันให้อยู่ในรอบที่ว่าจะได้ตัดเราออกมาแล้วขนาดพอดีถ้าเกิดว่าไม่อยู่ในรอบที่พอดีก็จะมันจะไม่เท่ากัน
อืม ครับ อ๋อ คือหมายถึงว่าเพื่อที่จะตัดออกเป็นเส้นนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่
ครับ
จะตัดออกมาเป็นเส้นนี้ค่ะ
ค่ะเท่ากัน
อ๋อ
ตอนแรกจะเป็นเส้นยาวก่อนนะคะจะเป็นเส้นนี้ แล้ว เนี่ยจะเป็นเส้นอย่างเงี้ยค่ะตัดออกมาตอนแรกจะยาว
อันนี้พอม้วนเสร็จจะ
ครับ
ม้วนเสร็จหลังจากม้วนเสร็จ
ได้แค่นี้ เสร็จแล้วก็จะมีอีกแผนกนึงเห็นไหมคะ อีกแผนกนึง
ครับ ก็คือจะคอยตัดอีกครึ่งหนึ่ง
ค่ะตัดอีกครึ่งนึงแล้วน้องก็จะมีสมาธิตรงที่ว่าอย่างตัดเส้นเล็กเนี่ยเขาจะจดจ่อมากเขาก็จะแบบจะเล็งละจะพยายามเล็งละ
ใช่
ว่าเท่ากันไหมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องมีอย่างเงี้ยส่วนเนี่ยน้องเนี่ยกว่าจะนั่งได้ขนาดนี้เราประมาณ8 เดือนเกือบปีที่เราฝึกเขาเพราะเขาจะเป็นเด็กที่เหมือนน้องที่กำลังกระโดดอยู่ด้านนู้นที่แบบเร็วเร็วและไวเป็นเด็กที่ไวตอนแรกมาแม่ให้นั่งนับ1
โอ้โห
ถึง 10ก่อนเส้นหนึ่งอ่ะ1 ถึง 10 1เส้น1 ถึง 10 1เส้นเราพยายามช่วยประคับประคองเขาสักพักเขาก็จะลุกไปจนทุกวันนี้เกือบ1 ปีที่เขาได้มาแล้วเขาจะนั่งนิ่งมากแล้วทำได้ไวมาก
อื
จนตอนนี้ก็จะเป็นมืออาชีพของเราแล้วค่ะ
ม ถือว่าเร็วมากเลยผมยังไม่เร็วขนาดนี้เลยนะ <chuckles>
ตอนนี้ค่ะเร็วค่ะ ค่ะ เนาะเดี๋ยวแป๊บนึง
และอันนี้อีกอันหนึ่งที่ช่วยนะคะช่วยพัฒนาในเรื่องของกล้ามเนื้อมัดเล็ก
ครับ การหยิบจับต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่การหยิบจับเพราะว่าตรงเนี้ยส่งผลเป็นเรื่องของการเขียน
อืม
ค่ะ
นะคะถ้ากล้ามเนื้อมัดเล็กไม่ดีการเขียนก็จะไม่ได้หรือไม่ดี
อ่า
วันหนึ่งที่เราจะให้เขานั่งทำแบบเนี้ยครับนานไหมครับ
2 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โฮ2ชั่วโมงเขาสามารถนั่งอยู่2 ชั่วโมงได้เลย
ใช่ค่ะตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงบ่าย 3 โมงแต่สามารถลุกไปรีแลกซ์ได้
อืม
ค่ะ
แล้วในส่วนของการฝึกอาชีพหรือว่าฝึกทักษะให้กับน้องๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ทางชมรมมีอยากจะมีอะไรเพิ่มเติมในอนาคตไหมครับ
อาชีพตอนนี้คือเราฝึกตามความถนัดของน้องเนาะซึ่ง อนาคตเนี่ยอาจจะมีอาชีพใหม่ๆที่สามารถมาฝึกน้องๆได้นะคะอาชีพที่อยากส่งเสริมเลยต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการทำเบเกอรี่
อืม
เนาะเพราะการทำเบเกอรี่เนี่ย น้องๆหรือครอบครัวสามารถเอาไปต่อเป็นอาชีพได้
ครับ
นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยเรามุ่งหวังที่จะให้เด็กเนี่ยทำอาชีพได้เพราะช่วงเช้าเนี่ยในเรื่องของการฟื้นฟูเนี่ยก็เรื่องของการดูแลตัวเองเรื่องดูแลในส่วนของตัวเขาแต่ว่าถ้าเขาดูแลตัวเองได้แล้วยังไม่สามารถทำมาหากินหาเงินได้มันก็อาจจะได้แค่ 50% เนาะอันนี้ถ้าเขาทำอาชีพได้ร่วมกับผู้ปกครองเนี่ยหรือพี่น้องสมมุติว่าพ่อแม่ไม่อยู่อาจจะอยู่กับพี่กับน้องเนาะมันก็จะทำให้เขามีรายได้แล้วก็เป็นการที่พึ่งพาตัวเองได้มากที่สุด
ครับ อื
ค่ะ
ก็เลยว่าก็คือในอนาคตถ้าเกิดว่ามีเทคนิคอะไรต่างๆหรือว่าอาชีพต่างๆที่น่าสนใจและเพิ่มเติมเหมาะสมกับน้องๆทางชมรมก็ยินดีที่จะนำมาให้กับน้องๆ
ค่ะ ใช่ค่ะเราต้องแสวงหาสิ่งใหม่ๆเพื่อลูกๆเรานะคะเพราะความเป็นแม่แม่ไม่ยอมหยุดคิดหรืออยู่นิ่งเพราะถ้าเราอยู่นิ่งเนี่ยลูกเราจะนิ่งกว่าเราอีกใช่ไหมเพราะเราต้องมีแนวคิดที่จะไปข้างหน้าเรื่อยๆเพื่อลูก
เพื่อที่จะพาลูกเราไปด้วยใช่ไหมครับ
ลูกๆของเราใช่ค่ะ
โอเคครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณทั้งพี่อารยาและก็พี่เพนมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับทางรายการเรานะครับขอบคุณครับขอบคุณครับแต่ว่ายังไงก่อนที่จะจากคุณผู้ชมไปไอขอลองทำก่อนน้องๆก่อนเลยไหมครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ใช่ได้ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะเชิญคุณไอซ์ค่ะ
โอเคเลยครับ
เขาดีขึ้นนะคะ ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ บอกให้นั่งคอยเขาคอยอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนเขาไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างนะคะ เดี๋ยวนี้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
เขาดีขึ้นนะลูกเขาดีเยอะเขาดีมากเพราะว่าอะไรที่เขาทำไม่ได้หรืออะไรที่เขา ไม่ชอบทานอะไรที่เขาทำอะไรไม่ได้เราฝึกเขาเขาทำได้
เปลี่ยนแปลงขึ้นเยอะค่ะน้องยอมรับฟังคำสั่งมากขึ้นยอมรอได้อะไรได้ ยอมทำกิจกรรมร่วมกับเด็กคนอื่นได้
ไม่ต้องท้อค่ะแบบว่าคนที่เป็นแม่เนาะก็แบบอยากให้ลูกเก่งค่ะ อยากให้พัฒนาเหมือนคนอื่นเขาอยากให้เข้าในสังคมคนอื่นเขาได้ค่ะทุกคนค่ะ
อยากเอาเก็บไว้ในบ้านสงสารเขาให้เขามาออกมาอย่างนี้ล่ะ เพราะว่าให้เขามาหาเพื่อนหาอะไรไม่งั้นเขาจะไม่กล้าเขาจะกลัว ถ้าเขาออกมาแล้วเขาก็จะกล้าเขามาอยู่ในกลุ่มนี้สมองเขาจะได้พัฒนาของเขาขึ้นมาได้
นี่ก็เป็นเรื่องราวของศูนย์ส่งเสริมทักษะชีวิตบุคคลออทิสติกจังหวัดชลบุรีนะครับ หลายอย่างที่นี่ทำให้ไอซ์ได้เรียนรู้กระบวนการในการดำเนินชีวิตของครอบครัวบุคคลออทิสติกที่ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจความอดทนความมานะพยายามในทุกๆวันที่จะต้องฝึกฝนให้กับบุคคลออทิสติกให้สามารถดำเนินชีวิตเองได้ในวันข้างหน้าอย่างยั่งยืนครับ เรามาร่วมเป็นกำลังใจและส่งเสริมเรื่องราวดีๆแบบนี้กันต่อไปนะครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องไอซ์มากๆเลยนะคะ ที่พาเราไปถึงจังหวัดชลบุรี และได้ไปรู้จักเกี่ยวกับชมรมที่จัดตั้งขึ้นมา เพื่อช่วยเหลือดูแลน้องๆออทิสติก ซึ่งการดูแลที่เริ่มตั้งแต่การฟื้นฟูทักษะต่างๆ จนถึงฝึกอาชีพให้น้องๆ ได้ทำงาน ได้มีรายได้มาเลี้ยงตนเองและครอบครัว สัปดาห์หน้าทางรายการจะพาคุณผู้ชมบินตรงไปยังจังหวัดสตูล เพื่อไปดูอีกหนึ่งชมรมที่จัดตั้งขึ้นมา เพื่อให้น้องๆออทิสติก จะน่าสนใจขนาดไหน ก็อย่าลืมมาค้นหาคำตอบร่วมกันใน Spirit of Mind พลังใจไร้ขีดซีซั่น2 ในสัปดาห์หน้าค่ะ เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30 นาที ทางช่อง True Vision 784 TNN 2 คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลัง ติดตามข่าวสาร และร่วมเสนอแนะติชมรายการได้ที่ Facebook พิมพ์ Spirit of Mind TV และ YouTube ที่ thaideaftv ค่ะ สำหรับวันนี้เชอรี่และทีมงานต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ